สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ห้องเรียนครูเติ้ลนะครับห้องเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันนะครับในอาจะไปต่อกันจากคาบที่แล้วนะครับ ซึ่งคาบนี้ก็จะเป็น ตอนที่สี่แล้วนะครับ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามในภาคเรียนที่สองวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับซึ่งครั้งนี้นะครับนักเรียนก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาด การแพร่กระจายของโรคนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปเลยครับ คำถามนะครับนักเรียนสิ่งที่ ปิดเฉลยไว้ก่อนอ่าสิ่งที่เรานะครับสิ่งที่นักเรียนควรปฏิบัตินะครับ สิ่งใดที่นักเรียนควรปฏิบัติเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคครับอ่านักเรียนลองคิดสิครับว่าสิ่งใดนะครับที่นักเรียนควรปฏิบัติเพื่อที่จะ ป้องกันนะครับป้องกันการแพร่กระจายของโรคนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนรู้นะครับในเรื่องของการแพร่กระจายของโรคนะครับโรคต่างๆเนี่ยมี การแพร่กระจายทางตรงทางอ้อมใช่ไหมครับเมื่อเรารู้อย่างนั้นแล้ว นักเรียนลองคิดดูสิครับว่าอะไรที่เราปฏิบัติแล้วเนี่ยมันจะช่วยป้องกันการแพร่กระจายของโรคได้ลองตอบลองพูดออกมานะครับเดี๋ยวครูเติ้ลจะปล่อยระยะเวลาให้นักเรียนได้พูดกันนะครับพร้อมแล้วเอาเลยครับ
One eternity later.
อ่ะพร้อมแล้วนะครับน่าจะได้พูดกันแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับอยากให้นักเรียนได้พูดเนาะอยากให้นักเรียนได้อธิบายออกมานะครับ จะถูกหรือผิดไม่สำคัญนะครับสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนคือให้นักเรียนได้กล้าที่จะแสดงความคิดของตนเองออกมานะครับ วิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรคเนี่ยนักเรียน ตรงนี้เนี่ยครูเติ้ลจะนำเสนอทั้งหมดหกวิธีด้วยกันแต่ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนครับนักเรียนว่าการแพร่กระจายของโรคเนี่ยมันทำให้เรานะครับแล้วก็คนรอบข้างของเราทุกคนนะครับสิ่งมีชีวิต เจ็บป่วยเพิ่มขึ้นนะครับการที่เป็น เพิ่มขึ้นจากการที่เป็นโรคนะครับก็จะทำให้เกิดผลเสียทั้งต่อตนเองนะครับผู้อื่นด้วยเช่นทำให้เจ็บป่วยนะครับเสียค่าใช้จ่าย ในการ รักษาพยาบาลนะครับเสียเวลาเรียนอีกนะเสียเวลาทำงานนะครับอย่างครูเติ้ลป่วยเนี่ยก็ ไม่สามารถทำงานได้ใช่ไหมครับ สมองมันมันมัน ทั้งแรงกายแรงใจมันไม่ไม่พร้อมที่จะทำงานนักเรียนก็เหมือนกันครับ ถ้านักเรียนป่วย ประสิทธิภาพในการเรียนก็จะลดลงใช่ไหมครับ แล้วก็เกิดผลเสียต่อประเทศชาติ เช่นการแพร่กระจายของ อาจากโรคอย่างอย่างที่เราเห็นกันเลยเนี่ย โควิดส่งผลกระทบต่อประเทศโดยตรงเลยใช่ไหมครับ เศรษฐกิจแย่ลงใช่ไหมครับ แล้วก็ การค้าขายต่างๆก็ แย่ลงนะครับ แล้วก็คนเนี่ยหารายได้ได้น้อยลงใช่ไหมครับ มีการเลิกจ้างงานนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็แสดงเห็นว่ามันเป็นการเสีย แรงงานนะครับในการพัฒนาประเทศ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องคำนึงและต้องปฏิบัติก็คือเราต้องร่วมกันครับ ป้องกันการแพร่กระจายของโรคเนาะ โดยวิธีปฏิบัติก็ครูเติ้ลจะนำเสนอ หก ข้อนี้นะครับ ในช่วงที่ครูเติ้ลเว้นระยะเวลาให้นักเรียนได้ตอบเนี่ยเราลองสำรวจกันดูซิว่า สิ่งที่นักเรียนตอบไปเนี่ยมันสอดคล้องกับครูเติ้ลบ้างหรือเปล่านะครับอ่ะมาดู ข้อแรกนะครับ ก็คือใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกเมื่อไอหรือจามนะครับ ในยุคนี้เนี่ยเราใส่แมสกันใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละครับนักเรียนสำคัญมากๆ มันช่วยเราได้เยอะมากๆครับ ถ้าในยุคก่อนโควิดเนาะเราไม่ใส่แมสเราจะไอเราจะจามเราก็ต้องปิดปากปิดจมูกนะครับ แต่ในปัจจุบัน New Normal ครับนักเรียนนะครับ พอเป็น New Normal ปุ๊บเราต้องใส่แมสเราต้องเว้นระยะห่าง เราต้องพกเจลแอลกอฮอล์พวกนี้นะครับมันช่วยเราได้เยอะเลย สองนะครับดูแลความสะอาดของร่างกายแล้วก็ของใช้อยู่เสมอครับ อย่างณปัจจุบันตอนนี้เราเปิดเทอมนะครับเปิดเทอมสองเนาะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเอามานะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องเอามาคือของใช้ส่วนตัวแก้วน้ำแปรงสีฟันใช่ไหมครับแล้วก็ช้อน พวกนี้ครับเป็นสิ่งที่ครูเติ้ลเป็นห่วงมากๆนอกจากนักเรียนเอามาเป็นของของของตัวเองแล้วไม่ไปใช้ร่วมกับคนอื่นแล้วนักเรียนยังต้องดูแลสิ่งของต่างๆเหล่านี้ด้วยความละเอียดด้วยนะครับบางทีเนี่ยครูเติ้ลเห็นนักเรียนเล่นกันใช่ไหมอันนี้อันนี้ไม่ได้ว่าอันนี้เป็นธรรมชาติของนักเรียนนักเรียนเล่นกัน มันตก แล้วนักเรียนก็หยิบขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ล้างและเอามันไปใช้ อันนี้คืออันตรายเลยนะครับในยุคปัจจุบันถือว่าเรื่องแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้อันตรายมากๆครับเพราะว่าเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นเนี่ยอยู่รอบๆตัวเราและเชื้อโรคที่เราเผชิญอยู่ก็คือโควิด สิบเก้า ซึ่งมันร้ายแรงมากๆนะครับ ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตรงนี้กันเนาะต่อไปข้อที่สามคือการกินอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่นะครับตรงนี้เป็นหลักพื้นฐานของการดำรงชีวิตเลยนะครับเราต้องกินอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่เพราะอาหารแต่ละหมู่เนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับอย่างน้อยอ่าสัปดาห์ละสามวันครับนักเรียนสัปดาห์ละสามวันเป็นอย่างน้อยนะครับหนูออกทุกวันได้ไหมได้เลยครับออกทุกวันยิ่งดีครับ เนาะแต่การออกกำลังกายต้องดูความเหมาะสมของร่างกายตัวเราเองด้วยนะครับว่า ร่างกายเรารับได้เท่าไหนนะครับร่างกายแต่ละคน ทนทานต่อการออกกำลังกายได้ไม่เท่ากันนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่เราแต่ละคนต้องประเมินตนเองเนาะต่อมานะครับพักผ่อนให้เพียงพอโดยนอนหลับอย่างน้อยวันละแปดชั่วโมงครับอย่างน้อยนะครับหนูนอนสิบชั่วโมงได้ไหมได้ครับนักเรียนเนาะไม่ใช่สิบชั่วโมงหมายถึงครูเติ้ลบอกนอนสิบชั่วโมงได้หนูนอนสี่ทุ่มไปตื่นอีกทีกี่โมง มาโรงเรียนสายอย่างนี้ไม่ได้นะครับถ้าหนูจะ นอนให้ได้ชั่วโมงเยอะหนูก็ต้องคำนวณระยะเวลาที่หนูจะต้องตื่นมาทำภารกิจต่างๆในแต่ละวันนะครับซึ่งอย่างน้อยเนี่ยหนูต้องนอนแปดชั่วโมงครับ ต่อไปนะครับคือการไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคตามที่กำหนดนะครับเมื่อมีการแพร่ระบาดของโรคที่เราเผชิญอยู่นี้ก็คือโควิด สิบเก้า นะครับก็ทางรัฐบาลก็จัดหาวัคซีนมาให้ นักเรียนได้ฉีดกันนะครับก็ปฏิบัติตามเนาะปฏิบัติตาม อันนี้คือสิ่งที่ควรปฏิบัติทั้งหมดหกข้อนะครับแล้วคำถามต่อไปครับสิ่งใดที่นักเรียนเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงครับอ๋อปิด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 ก่อนอ๋อปิดเดี๋ยวครูก็เติ้ลเอ่อครูเติ้ลกดไม่ได้อ่ะโอเคปิดละ โอเคนะครับสิ่งใดที่นักเรียนควรหลีกเลี่ยง นะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอ่าสิ่ง ที่เราพูดกันมาหัวข้อเมื่อกี้คือสิ่งที่เราควรปฏิบัติและอะไรล่ะที่เราควรหลีกเลี่ยงนะครับลองคิดดูลองคิดดูว่าอะไรที่เราไม่ควรทำถ้าเราทำแล้วมันจะเป็นการแพร่ กระจายของโรคนะครับอ่าเดี๋ยวครูเติ้ลเว้นระยะเวลาให้แล้วกันในการตอบพร้อมนะครับ
One eternity later.
โอเคนะครับน่าจะตอบกันได้เนาะก็อย่างที่บอกแหละครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนนะครับไม่ว่านักเรียนจะตอบผิดหรือถูกไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือ ไม่ใช่ไม่สำคัญนะครับตอบผิดหรือถูกมันมันมันก็สำคัญแต่ไม่สำคัญเท่ากับการที่นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นของตนเองออกมานะครับว่าสิ่งใดที่เราควรหลีกเลี่ยงเพื่อที่จะป้องกันการแพร่กระจายของโรคตรงนี้ครูเติ้ลนำเสนอทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันนะครับสี่ข้อที่เราควรหลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคข้อแรกไปดูกันเลยครับว่าทำอย่างไรก็คือไม่ใกล้ชิดนะครับหรือสัมผัสน้ำมูกหรือน้ำลายของผู้ป่วยเนาะตรงนี้ไม่ได้พูดถึงโควิดอย่างเดียวนะครับนักเรียนนี้เป็นเป็นพูดถึงโรค ติดต่อโดยรวมเลยไข้หวัดพวกนี้นะครับ เราก็ต้องไม่ใกล้ชิดเขาเรารู้เขาป่วยใช่ไหมก็ลดการใกล้ชิดเว้นระยะห่างนะครับไม่ไปสัมผัสกับน้ำมูกหรือน้ำลายของเขา สองนะครับไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นทักษะเป็น วิถีชีวิตที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติตามให้ได้อย่างเคร่งครัด สามนะครับไม่กินอาหารที่ไม่สะอาดแล้วก็ไม่มีภาชนะปกปิด เนาะอันนี้เนี่ยถ้าถ้าเราวางอาหารไว้ สัตว์ชนิดหนึ่งที่จะมาตอมก็คือแมลงวัน ซึ่งเป็นพาหะของอหิวาตกโรคนะครับ ที่ ถ้าอ่าเป็นเป็นโรคที่ทำให้เราถ่ายเยอะท้องเสียพวกนี้นะครับ ท้องร่วงเนาะเพราะว่าสัตว์ อ่าแมลงวันเนี่ยมีมีเชื้อโรคนะครับ เราก็ต้องมีอะไรที่มันปกปิดฝาชีนะครับ อะไรพวกนี้นะหรือเอาอาหารเข้าตู้กับข้าวนะครับ ก็จะช่วยได้ สี่ ไม่อยู่ในแหล่งแพร่เชื้อโรคหรือว่าอยู่ในบริเวณที่เป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคเช่นสถานที่แออัดนะครับ ไม่มีอากาศถ่ายเทเนาะอย่างเช่นในยุคสถานการณ์โควิดเนี่ยโรงเรียนก็มีการจัดห้องเรียนนะครับ ให้มีอากาศเนี่ยโฟลว์อากาศไหลเวียน อากาศผ่านได้สะดวก แล้วก็พยายามลดความแออัดคือเราแบ่งห้องเรียนเป็นสามห้องใช่ไหมครับ ที่นักเรียนกำลังเรียนอยู่เราแบ่งเป็นสามห้องเพื่อลดจำนวนความแออัดของห้องเรียนลงนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็น อ่า สี่สิ่งนะครับที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคนั่นเองนะครับ ก็ในคาบนี้ก็จะประมาณประมาณนี้นะครับ นักเรียนอ่าก็ น่าจะครบหมดแล้วเนาะมีใครถามอะไรไหมใครอยากถามอะไรถามได้นะครับ ถามมาในคอมเมนต์ก็ได้นะโอเค แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันนะครับ แต่อย่าลืมนะครับมีคำถามเนี่ยว่าหนูจะดูว่าหนูส่งงานอะไรยังไงเนาะหลายๆคนเข้าใจแล้วนะครับ แต่ สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวครูเติ้ลปึ๊บปึ๊บอ่าอันนี้มาแล้วนะครับ นี่เป็นหน้าเว็บไซต์ Google อ่าไม่ใช่ Google นะครับ ครูเติ้ล ดอท คอม นะครับ วิธีการเข้าครูเติ้ลเคยสอนไปแล้วเนาะว่าไปเข้าที่ Google นู่นนี่นั่นนะครับ ลองพิมพ์ดูคำนี้เลยครับเนี่ยคำพิมพ์ว่าครูเติ้ลนะครับ หรือพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น world wide web แล้วก็ตามด้วย ครูเติ้ล ดอท คอม เห็นไหม world wide web ครูเติ้ล ดอท คอม แบบนี้นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปได้นะครับ ก็จะเจอหน้าเว็บไซต์อย่างนี้ หรือในแบบฝึกหัดก็จะมีเว็บไซต์อยู่ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวครูเติ้ลจะเปิดให้ดูแล้วกันเนาะ เมื่อเปิดมาหน้าเว็บไซต์ตรงนี้แหละ กดเข้าไปที่ห้องเรียนครูเติ้ลใช่ไหมครับ แล้วหนูก็เลือกปอของหนูปออะไรเอ่ย ปอสาม กดเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ในภาคเรียนที่สอง มันจะเป็นตัวสีเขียวๆเนาะ ตัวสีเขียวๆ เดี๋ยวครูเติ้ลเลื่อนลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี้เลื่อนอย่างเร็วเลยนะครับ เจออยู่ดีสีเขียวแป๊ดแป๊ดสะดุดตา ตรงนี้นะ แล้วหนูก็เลื่อนมาชั่วโมงที่หนูอ่าทำการเรียนนะครับอย่างชั่วโมงที่แล้วชั่วโมงที่สามใช่ไหมครับ นี่ตรวจสอบคะแนนห้องอะไรหนูก็เลือกห้องของหนู หนูก็จะเห็นคะแนนนะครับ แค่นี้เอง เอาไหนคะลิงก์ลิงก์ที่เข้าเว็บอยู่นี่ครับ สมมุติว่าหนูทำแบบฝึกหัดใช่ไหมนี่นะครับ ตรงนี้มีทั้งลิงก์ ไลน์ ลิงก์ Facebook นะครับ แล้วก็ลิงก์เข้าเว็บไซต์ Google อย่างนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลย มันก็จะลิงก์มาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นั่นเองเนาะ น่าจะครบถ้วนแล้วสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะครับ ก็ต้อง อ่าขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ตั้งใจเรียนมาถึง อ้าว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งลืมไป อ่ะ คิว อาร์ Code นิดนึงละกันนะครับสำหรับใครที่ จะสแกนนะครับ เข้ากลุ่ม ไลน์ Facebook เว็บไซต์ แล้วก็ช่อง YouTube สแกนได้เลยนะครับ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะ ถ้าครูเติ้ล อ่าหนูสามารถกดหยุดแล้วก็สแกนได้นะครับ โอเค งั้นครูเติ้ลก็จบคาบนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคาบหน้าเราเจอกันใหม่นะครับ ขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนมาถึงวินาทีนี้ ใครดูเนี่ยขอให้เรียนเก่งเลยแล้วกันนะครับ ครั้งนี้สวัสดีครับ